คอลัมน์ คนปลายซอย ไม่ให้บทเรียนก็ไม่รู้สึก ซื่อสัตย์กตัญญู มั่นคง ธำรงชาติ คือเครื่องหมายของคนดี เมื่อวาน 12 กุมภาพันธ์ 2567 ที่หอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านครนายก ส่วนราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และส่วนราชการภายในจังหวัดนครนายก โรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง เช่นโรงเรียนเตรียมทหาร และโรงเรียนปิยชาติพัฒนา จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลทูลกระหม่อมอาจารย์ พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายนที่กำลังจะมาถึง โดยมีพลโทไกรภพชัยพันธ์ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นประธานในพิธี เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การจัดงานครั้งนี้เพื่อให้ส่วนราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และส่วนราชการภายในจังหวัดนครนายก โรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง เช่นโรงเรียนเตรียมทหาร และโรงเรียนปิยชาติพัฒนา ได้มีโอกาสร่วมถวายพระพร พันตรีวิสิทธิ์เสนารักษ์ ทหารประสานงานเส้นทางเสด็จถนนสายจงรักภักดี ระบุถึงวัตถุประสงค์การจัดงานตอนหนึ่งว่า พอมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่ปรากฏทางโซเชียลมีเดีย แต่เราจะไม่หวั่นไหว เพราะเรามีลักษณะสะเทินน้ำสะเทินบก อะไรที่เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ที่เป็นความชั่วร้าย ต่อไปจะขจัดออกไป เพราะโรงเรียนของเรายืนยันจะหล่อหลอม ทั้งยังเป็นศูนย์รวมหลัก ที่ผลิตนายทหารชั้นสัญญาบัตรออกไป ดูแลเสาเข็มที่สำคัญ และเราเป็นโรงเรียนที่มีความมั่นคง โดยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ เรายืนหยัด 3 ประการ คือ 1. เพิ่มยาชูกำลังที่จะถวายให้พระองค์ท่าน 2. เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Goodbye Summer และ 3. ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน ทหารต่างจากนักการเมืองตรงที่ ทหารมีไว้ทำ ส่วนนักการเมืองมีไว้พูด ดังนั้นเราจึงเห็นนักการเมืองจะบอกชาวบ้านว่าทำได้ทุกเรื่อง ถ้าได้เข้าไปเป็นรัฐบาล แต่ปรากฏว่า หมาไม่แดกสักเรื่อง ตรงกันข้าม ทหารไม่เคยบอกชาวบ้านว่าทุกเรื่องทำได้และเป็นหน้าที่ของทหาร แต่บ้านเมืองมีปัญหาครั้งใด ไม่ว่าน้ำท่วมไฟไหม้วิบัติภัยทุกประเภท นักการเมืองหายหัว มีแต่ทหารตัวเป็นๆออกมาทำ รวมทั้งทำรัฐประหารเมื่อสกัดวิบัติชาติจากการเมืองโกง ขนาดนั้นแล้วยังมีนักวิชาการผสมการเมืองบางตัว ออกมาตีโวหารถามอีกว่า มีทหารไว้ทำไม มันก็น่าถูกไอโอ๊บยัดปากเหมือนกันนะ จะว่าไป สรุป ทหารเน้นทำไม่เน้นพูด นักการเมืองและข้าราชการประจบการเมือง เน้นพูดไม่เน้นทำ ก็นึกซะว่าทหารกับนักการเมืองเป็นหยินหยาง เพื่อถ่วงดุลที่ยอกย้อน ยากต่อการเข้าใจอยู่พอควรก็แล้วกัน ถ้าปล่อยให้หนักไปข้างใดข้างหนึ่ง ประเทศชาติก็เสียศูนย์ได้เหมือนกัน ถึงบอกไง ไม่ว่าระบอบไหนๆโดยจำเพาะ อย่างเช่นระบอบประชาธิปไตยหรือระบอบเผด็จการ จะนำมาใช้เป็นสูตรสำเร็จเพื่อการบริหารและปกครองสังคมมนุษยชาติชนิดครอบจักรวาลและตายตัวไม่ได้หรอก โลกธาตุคือดินน้ำไฟลมไม่คงที่ แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา มนุษย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินน้ำไฟลม มีพลังไฟฟ้าดึงดูดอยู่กับจักรวาล ย่อมต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปรตามไปด้วยเป็นธรรมดา โลกตะวันตกตะวันออกเหนือใต้ต่างมีอิทธิพลเป็นกระแสครอบงำความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ในทิศนั้นๆให้ต่างกันไป ก็จะเห็นว่า มนุษย์ในแต่ละซีกโลกจะมีลัทธิศาสนาประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อหลากหลายต่างกันไปด้วย ดังนั้นระบอบปกครองที่ดีที่สุดของมนุษยชาติคือระบอบที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและรากเหง้าของแต่ละชนชาตินั้นๆไม่ใช่ประชาธิปไตยจับยัด อย่างที่ชาติตะวันตกสหรัฐยุโรปเที่ยวไปยึดครองแล้วยัดเยียดให้เขาเป็น ในเมื่อยัดเยียดให้เขาเป็นประชาธิปไตย ความไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและรากเหง้าของเขานั่นแหละ ประชาธิปไตยนั้นมันก็คือประชาธิปไตยขืนใจโดยตรง ทุกวันนี้ไม่เพียงไทย เกือบทุกประเทศประชาธิปไตย กระทั่งสหรัฐอังกฤษ ต่างผะอืดผะเอากับประชาธิปไตยพันปี ที่ใช้ตอบโจทย์สังคมชาติปัจจุบันไม่ลงตัว เพราะมันหมดอายุแล้ว เห็นสภาไทยหมกมุ่นจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่กัน เท่าที่ดูเขียนใหม่ไม่ใช่ปัญหา ปัญญาคิดนำไปสู่เนื้อหาที่จะเขียนเป็นกฎกติกาใช้กับสังคมบริหารและปกครองประเทศ ในมิติวิสัยทัศน์เปิด สู่มิติโลกใหม่นั่นต่างหากคือปัญหา มีกันไหม เห็นสวมกระบังตาอยู่แค่ แก้รัฐธรรมนูญ กัดกร่อนบ่อนเซาะสถาบันพระมหากษัตริย์ แก้เพื่อเอาราชอาณาจักรไปซอยแยกเป็นสาธารณรัฐแบ่งกันไปปกครอง แก้เพื่อให้เลือกตั้งเข้าสู่อำนาจโกงบ้านกินเมืองในลักษณะผลประโยชน์ทับซ้อนโดยถูกต้องตามกฎหมาย แก้เพื่อเป็นตระกูลผูกขาด สานต่อเป็นมรดกสืบทอดอำนาจกินเมืองผ่านระบบสภา แก้เพื่อรวบอำนาจบริหารนิติบัญญัติเป็นรัฐสภาเบ็ดเสร็จ แก้เพื่อไปเขียนกฎหมายลูกใหม่ปล่อยผีคดีค้างนักการเมือง ที่หลบหนีและสัมภเวสีเร่ร่อนให้กลับมาเสวยสุข คุกเป็นแค่บ้านพักรับรอง เนี่ย ก็จะแก้เพื่อกูอยู่แค่นี้ ที่จะคิดแก้เพื่อสังคายนาเขียนกติกาปกครองประเทศใหม่ เอาคุณธรรมมนุษยชาติเป็นตัวตั้ง เอาชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นแกนกลาง เอาทรัพยากรบุคคลในชาติเป็นพลังขับเคลื่อน ผ่านการพัฒนาด้วยการศึกษา อบรม บ่มเพาะ สู่อัจฉริยภาพมนุษย์ มิติคิดนวัตกรรม ไม่มีเลย จะแก้ มองไทยไปในอีก 30-50 ปีข้างหน้า อย่ามองแค่4 ปีเพื่อการหากินเฉพาะหน้า แล้วระดมทรัพย์ปัญญา ปราชญ์ชาวบ้าน ทุกภาคส่วน มาช่วยกันออกแบบระบอบสังคมไทยใหม่ ตกผลึกแล้ว ค่อยตกลงใจเขียนรัฐธรรมนูญ เป็นกติกาสังคมปกครองระบอบไทยคุณธรรม ใช้แทนประชาธิปไตยจมปลักปัจจุบัน เนี่ย ช่วยกันเค้นนวัตกรรมคิด เพื่อสร้างบ้านทางระบอบ ใช้กับบ้านเมืองของเราใหม่ แบบนี้ไม่เห็นคิดกัน ที่เห็น แค่แก้เพื่อแยกแผ่นดิน ล้มสถาบันกษัตริย์ แล้วสถาปนาอำนาจการเมืองประชาธิปไตย รัฐสภาเบ็ดเสร็จ ใส่พาน คลานไปซุกตีนอเมริกัน ผมก็รำพึงรำพันโดยลำพัง จนแทบไม่เหลือพื้นที่คุยเรื่องทานตะวัน คนไล่ล่าเจ้าในสายตาพิธาคือพิพิมพ์ลูกสาวของเขาเลย ก็เอาซะหน่อย คือเมื่อวาน 12 กุมภาพันธ์ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์นักข่าวประมาณว่า ผมเชื่อกลุ่มทะลุวังออกมาเคลื่อนไหวแสดงพฤติกรรมแบบนี้ เขาไม่ได้ออกมาเอง แต่มีขบวนการที่อยู่เบื้องหลัง ขอรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อน และวันที่เราทำคดีให้ถึงที่สุด จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานละเอียด นอกจากนี้ผมได้พูดกับทีมงานว่า อย่าไปเร่งทำเพราะอาจผิดพลาดเหมือนกับที่ผ่านมา ดังนั้นขอเวลาอีก2 วัน จะได้เห็นว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาและจะมีหมายจับต่อไป นักข่าวถาม กลุ่มทะลุวังยังมีคดีที่รอลงอาญาอยู่อีกหรือไม่ผบ.ตร.บอกว่ามีอยู่ แต่ขอเวลา2 วันให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานคดีใหม่ และจะแจ้งข้อกล่าวหา หากเรียบร้อยก็จะแถลงข่าวให้สาธารณชนรับทราบ และจะมีการพิจารณาขอถอนประกัน นักข่าวถามว่า นอกจากกลุ่มทะลุวังแล้วจะออกหมายจับบุคคลอื่นที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่ผบ.ตร.บอกว่าเบื้องต้นเอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน แต่ได้รายงานนายกไปหมดแล้ว ว่ามีอะไรในเรื่องนี้บ้าง ขอรอให้เรื่องนี้สมบูรณ์ขึ้นอีกหน่อย นักข่าวถามย้ำ การถอนประกันทำได้เลยหรือต้องรอศาลผบ.ตร.ตอบ ต้องรอศาลเรากำลังพิจารณาอยู่ นักข่าวถาม คนที่อยู่เบื้องหลังเป็นนักการเมืองหรือไม่ผบ.ตร.บอกว่า ยังไม่ยืนยันขอยังไม่ก้าวล่วง นักข่าวถาม มีคนคอยช่วยเหลือแน่นอนใช่หรือไม่ผบ.ตร.ตอบ ในแนวทางสืบสวนพบว่ามีการให้คำปรึกษาและแนะแนวทางกับกลุ่มนี้ นักข่าวถาม จะเรียกผู้อยู่เบื้องหลังมาพูดคุยหรือไม่ผบ.ตร.ตอบ ได้รายงานให้นายกทราบแล้วจะมีการพิจารณาต่อไป นักข่าวถาม มีการมองว่าตำรวจไม่ดำเนินการจริงจังหรือนิ่งเฉย ผบ.ตร.ตอบ อย่างพี่นะเหรอไม่เอาจริงเอาจังเรื่องถวายความปลอดภัย น้องก็รู้ว่าพี่ดูแลเรื่องนี้มานานมากไม่ต้องห่วง ข้าราชการทุกคนเป็นข้าราชการในพระองค์ ที่เราจะดูแลความปลอดภัย ถือเป็นพันธกิจข้อแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยันว่าพี่จะทำให้ไม่มีข้อครหากับทุกฝ่าย และจะไม่มีการแจ้งข้อหาแบบวาน แต่จะทำในรูปแบบคณะกรรมการมีการตรวจสอบชัดเจน นักข่าวถาม กรณีขบวนเสด็จที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นการกระทำซึ่งหน้าแต่ตำรวจก็ยังนิ่งเฉยผบ.ตร.บอก ผมได้กำชับพนักงานสืบสวนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์จนถึงหลังเหตุการณ์ เราไม่ได้ดูแค่ซึ่งหน้า ครับ เอาละได้ความประมาณนี้ รอดูอีก2 วันตามที่ผบ.ตร.ท่านบอก ตอนนี้สน.ดินแดง ออกหมายเรียกทานตะวันกับนายณัชนนท์ไพโรจน์ไปสอบปากคำแล้ว แต่ทนายแจ้งว่า2 คนติดเรียนหนังสือ 20 กุมภาจะไปพบตำรวจ เรื่องอื่นๆพอเล่นกันได้ แต่กับเรื่องดูหมิ่นคุกคามไล่ล่าบุคคลในสถาบัน และกับกรมสมเด็จพระเทพ เอามาเล่นกันไม่ได้และยอมกันก็ไม่ได้ เพราะกรมสมเด็จพระเทพ คือหัวใจคนไทยทั้งชาติ รู้กันไว้ด้วย เปลวสีเงิน 13 กุมภาพันธ์ 2567